มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้นะคะ กรมอุตุเตือนฝนถล่ม สามสิบเอ็ด จังหวัด กทม.ไม่รอดค่ะ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้แล้วก็อ่าวไทย เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะคะ ในขณะที่มีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ประเทศไทยจะมีฝนลดลงค่ะ แต่ว่ายังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ จะมีกำลังอ่อนลง โดยทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็อ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พิจิตร พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณ จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา สระแก้ว ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองและพังงา ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมานะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะคะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ